สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยคลิปนี้จะพามาตามสูตรหวยรายวันเด็ดๆคือเก่าเนาะผู้ชมสูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนสมุทรสาคร ในงวดวันพุธที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะผู้ชมคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกหวยรายวันของ พ่อสอใหม่เลยนะคะท่านผู้ชมหลังจากปีที่ผ่านมานะคะ เลขของช่องแพรพารวยเฮานะคะท่านผู้ชมบ่ว่าจะเป็นเลขรายวันหรือ หวยรัฐบาลไทยนะคะ แต่ก็รั่วเขารั่วยกช่องนะคะท่านผู้ชมปังอีหลีนะคะผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนช่องเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานงวดที่ผ่านมานะคะ ก็คงจะได้โชคได้มานะคะท่านผู้ชม หวยฮานอยนะคะ งวดวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะ ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมจะไม่เบิ่งนะคะของเซียนสมุทรสาครกะเขาจังๆมาจังๆคือเก่านะคุณผู้ชมคลิปนี้จะเป็นคลิป ของเซียนสมุทรสาครนะคะของสูตรหวยลาวพัฒนาและก็ฮานอยงวดที่ผ่านมาคืองวดวันอาทิตย์นะคุณผู้ชม ที่เซียนจัดให้คัดให้เกือบสามตัวแตกนะคะ เลขของเซียนที่เขาจังๆเลยนะคุณผู้ชมคือ ฮานอยพิเศษนะคะ เลขที่ออกคือเจ็ดสามเจ็ดนะคุณผู้ชมเซียนจัดให้คัดให้ หกสามเจ็ดนะคะ เกือบสามตัวแตกอีหลีนะคะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมานะคะ เลขสองตัวของเซียนเฮาเข่าเต็มเต็มบ่ได้กลับเลยนะคะเซียนคัดให้หาชุดหาหาง ฟันให้เลยนะคะคุณผู้ชมมาจังๆผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนไปเสี่ยงโชคงวดที่ผ่านมาก็ยินดีนำหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับสูตรหวยรายวันเซียนสมุทรสาครปัง รัวๆคือเก่าเนาะคุณผู้ชม สำหรับงวดนี้นะคะ ผู้ใดที่ลุ้นอยู่นะคะคุณผู้ชมว่าเลขเซียนสมุทรจะมาตอนใดนะคะได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะคะคุณผู้ชม ลงสูตร คำนวณให้แฟนช่องได้พิจารณากันคือเก่า ในงวดนี้จะเป็นงวดวันที่สาม มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกผู้ใดที่มักที่ชอบมักเที่ยวมักเรียนต่างประเทศหยิบจับไปพิจารณาละได้เลยนะคะคุณผู้ชม งวดนี้เซียนสมุทรก็จะจัดให้คัดให้หน่อยๆนิดๆอีกคือเก่านะคะจะได้เป็นแนวทางแบบใด ให้ซีแฟนช่องเฮาใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะมักกะจัดขัดกับผ่านนะคุณผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเซียน สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีรับปีใหม่นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของปีพศใหม่เลยนะคะเซียน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
แอดก็ให้เซียนเราพักผ่อนมั่งนะคะ แล้วก็งวดนี้จะเป็นงวดของวันพุธ ที่สามมกราคมนะคะเซียน หลังจากที่เราไปทำบุญ
ครับ
ปีใหม่มาก็ขอให้โชคดีตลอดปีทั้งเซียนแล้วก็ทั้งแฟนช่องเรานะคะเซียน รับ
ครับ
รับทรัพย์กันไปเต็มๆแล้วทั้งหวยไทยแล้วก็หวยรายวันของ เซียนช่องเรานะคะ งวดนี้ก็ตามแนวทางกับเซียนใหม่นะเซียน จะเป็นสูตรหวยลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยในงวดวันพุธค่ะ
ครับ
คลิปนี้เป็นคลิปแรกต้นปีก็ขอให้ปังๆเหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้เข้าเรื่องกันที่เลขวิ่งเลยนะคะเซียน
ครับ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่ง
วิ่ง ค่ะ งวดนี้มีหนึ่งค่ะเซียน
มีห้า
มีห้าค่ะ
มีหก
แล้วก็หกค่ะเซียน อืม
ครับตับคู่ก็มีห้าหนึ่ง
สาม มีห้าหนึ่งค่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะเซียน
หกสาม
หกสามค่ะ
หกสี่
หกสี่ค่ะเซียน
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งค่ะ
กับเจ็ดสี่
แล้วก็เจ็ดสี่ค่ะเซียน
ครับ
หกชุดหกหางเหมือนเดิมนะคะเซียน
ครับ
ค่ะ แล้วก็สามตัวค่ะ
สามตัวมี หนึ่งห้าสี่
หนึ่ง ห้าสี่ค่ะเซียน
สามเจ็ดสี่
สามเจ็ดสี่ค่ะ
สามเจ็ดห้า
สาม เจ็ดห้าค่ะเซียน
ครับ
สามชุดสามหางนะคะ เลขสามตัว เซียนสมุดคัดให้น้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมเดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนไปพร้อมแฟนช่องเราก่อนค่อยเน้น
ครับ
นะคะ งวดนี้เซียนสมุดจัดให้เลขสองตัวหกชุดหกหางเหมือนเดิม มีห้าหนึ่ง หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสี่ถูกต้องนะคะเซียน
ครับ
ค่ะแล้วก็เลขสามตัวเซียนจัดให้คัดให้สามชุดสามหางคือหนึ่งห้าสี่ สามเจ็ดสี่แล้วก็สามเจ็ดห้านะคะ อ่า
ครับ
ค่ะทีนี้เน้นให้เป็นช่องเรานะคะเซียนในวันนี้
เน้นให้ หก หนึ่ง
เน้นไปที่หกหนึ่งค่ะ
หกสี่
หกสี่ค่ะเซียน
ครับเจ็ดสี่
เจ็ดสี่ค่ะ
ครับ
สามชุดสามหางเน้นๆนะคะ อ่าทีนี้เลขสามตัวค่ะเน้นตัวไหนมั้งคะ
ครับ สามตัวเน้นสามเจ็ดสี่
สามตัวเน้นไปที่สามเจ็ดสี่ค่ะ
ครับ
โอ้ชุดเดียวหางเดียวนะคะเซียน
ครับ
ค่ะ รู้สึกว่างวดนี้เซียนสมุทรจะมั่นใจกว่าเดิมนะคะเลขสามตัวฟัด ฟันให้นะเซียนมั่นใจแค่ชุดเดียวหางเดียวเน้นๆค่ะ งวดเป็นไงบ้างคะเซียนคลิปนี้มีเลขพิเศษไหม
ครับ
หรือว่าไม่มีหวยรายวัน
อืม รอบแป๊บหนึ่งหาก่อนหาก่อน
ค่ะ เซียนสมุทรก็เพิ่งไปทำบุญรับปีใหม่มาก็ขอให้มีโชคมีชัย ทั้งแฟนช่องแล้วก็ทั้งเซียนนะคะในงวดนี้แอดมินก็เพิ่งไปทำบุญมาเหมือนกันค่ะ ทำบุญรับทรัพย์รับโชคปีใหม่ค่ะเป็นไงบ้างคะเซียนเลขพิเศษงวดนี้ตัวไหนมั่ง
ครับ เลขพิเศษงวดนี้ อีกสักครู่เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน
ค่ะ
รอไว้ตรงไหน เจอแล้ว
ค่ะ
ห้าเจ็ดแปด
โอ้ค่ะ เลขชุดเดียวหางเดียวที่เซียนจัดให้คือห้า เจ็ดแปดนะคะเซียน เลขพิเศษในวันนี้เซียนสมุทรก็เพิ่งไปทำบุญ
ครับ
มา รับปีใหม่ก็ขอให้ได้โชคได้ชัยทั้งแฟนช่องแล้วก็ทั้งทั้งเซียนนะคะในวันนี้แล้วเลขพิเศษตัวเนี้ย
ครับ
ชอบสองตัวไหมคะเซียนมีชอบไหม
เออเจ็ดแปดก็ช่วยดีอยู่นะ
ตัดให้แค่ชุดเดียวนะคะเซียนคือเจ็ดแปดเนาะ
ใช่
เพราะว่าเลขเจ็ดห้าห้าเจ็ดมันตรงตรงกับเลขสูตรของเซียนเลยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวตัดออกมาให้อีกชุดหนึ่งสำหรับเลขสองตัวก็คือเจ็ดแปดนะเซียน ตัดให้แฟนช่องเราชุดเดียวถ้าคนไหนที่ชอบ
ใช่
จะเป็นแปดห้า หรือว่า ตัวกลับมันก็ให้แฟนช่องเราพิจารณาเอานะเซียนถ้าจับให้มันจะหลายชุดหลายหางนะคะ
ครับ
งวดนี้เป็นงวดแรก
ใช่ใช่
รับปีหก เจ็ดก็ขอให้เลขเซียนสมุทรเราแต่ก็รัวเข้ารัวยกช่องอีกเหมือนเดิมค่ะเซียนท้ายสุดสุดท้ายแล้วค่ะอวยพรให้แรงใจแฟนช่องเราเหมือนเดิมค่ะเซียนในวันนี้
ครับขอ เอฟ ซี ของชอบแค่พารวยโชคโชคหมานหมานเฮงเฮงปังปัง นะครับผม
ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียนขอให้คำอวยพรของเซียนเป็นจริงขอให้เลขของเซียนสมุทรเราแต่ก็รัวทั้งฮานอยทั้งลาวพัฒนานะคะเซียนงวดวันพุธนี้ก็ ขอให้เข้าจังๆเหมือนเดิมค่ะขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่แบ่งปันให้ช่องแพร พารวยค่ะเซียนขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็จะมาสรุปตัวเลขของเซียนสมุทรสาครสูตรหวยรายวันนะคะ สูตรหวยลาวฮานอยมัดรวมนะคะงวดวันพุธที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะคะคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยสำหรับสูตรหวยรายวันเซียนช่องเฮานะคะคุณผู้ชมงวดนี้เซียนสมุทรจัดให้คัดให้สามตัวนะคะเลขวิ่งเลขแลน ของเซียนเฮา มีหนึ่งมีห้ามีหกนะคะเลขจับคู่เซียนจัดให้หกตัวเน้นๆคือเก่านะคุณผู้ชมมีห้าหนึ่ง หกหนึ่ง หกสาม หกสี่เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสี่เซียนฟันให้แค่สามชุดสามหางคือหกหนึ่ง หกสี่แล้วก็เจ็ดสี่เน้นๆนะคุณผู้ชมสำหรับเลขสองตัวนะคะเลขสามตัวเซียนคัดให้ ทั้งเบิดนะคะรวมถึงเลขพิเศษเป็นสี่ชุดสี่หางนะคุณผู้ชม มีหนึ่งห้าสี่ สามเจ็ดสี่แล้วก็สามเจ็ดห้าเลขพิเศษชุดเดียวหางเดียวเน้นๆที่เซียนมักหลายกว่ามือคือห้าเจ็ดแปดนะคุณผู้ชม เพิ่นก็ตัดออกมาให้เลขท้ายเน้นไปที่เจ็ดแปดเม็ดเดียวนะคะตัวนี้มักกว่าหมู่นะคุณผู้ชมแล้วก็เลขสามตัวสูตรคำนวณที่เซียนมักชุดเดียวหางเดียวเน้นๆคือสามเจ็ดสี่นะคะนี่คือนี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลของเซียนสมุทรสาคร สูตรหวยรายวันงวดวันพุธที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่นะคะคุณผู้ชมคลิปนี้ผู้ใดได้เสียงโชคเสียงลาภนะคะก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮา โชคโชคมันมันเฮงปังปังกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ